สวัสดีจ้า วันนี้น้องแพมจะมาสอนและแนะนำการปรับนาฬิกาดิจิตอลไม่ว่าจะเป็น Casio หรือนาฬิกาแฟชั่นอะไรก็ตามเวลาปรับดิจิตอลให้เรามองหาปุ่มนี้ก่อนเลยปุ่มแรกนะ ปุ่มที่หนึ่งนะให้หาคำว่า adjust ก่อน adjust คือการตั้งนะแล้วกดปุ่ม adjust หาคำนี้ A D J U S T แล้วกด adjust อ่าทีนี้โหมดมันจะเริ่มกระพริบ สมมติว่าเราจะตั้งเป็นเวลาบ่ายสองปีสองพันยี่สิบสองเนาะ แล้วก็เดือนสองวันที่ยี่สิบสองเลยโอเค เราเนาะอ่ะพอเรากดโหมดปุ๊บ พอเรากด adjust ตัวนี้ค้างนะมันจะกระพริบแล้วเรามาเลือกเลือกโหมด นี่ตอนนี้เวลาที่เราบอกจะบ่ายสองเราก็กดกดโหมด ส่วนวิเนี่ยตะกี้เรากดตรงนี้มันเป็นวิไม่ต้องไปสนใจมันนะคะ เรามาเอาเน้นนาทีนะเป็นหลักแล้วก็กดนี่ตัวนี้ก็เป็นตัวเลื่อนนะตัวเลื่อนปุ๊บเราจะเอาอะไรอ่าภาษาอังกฤษใช่ไหมหรือว่าเมืองก็เลือกไป โอเคมาเรามาเลือกต่อปุ๊บนะได้ปุ๊บอ่าเรามาเลื่อนตัวนี้ดูตัวนี้เป็นตัว แล้วก็หาต่อไปพอเลือกโหมดปุ๊บสิ่งที่เราจะหาคือ reverse มันจะมี reverse กับกับ forward เห็นไหม reverse R E V E R S E reverse แล้วก็นี้ก็ forward สองปุ่มนี้จะเป็นตัวตั้งเวลา แต่ถ้าเป็น Casio บางรุ่นนะ ก็อาจจะอยู่ข้างๆก็ได้เนาะอาจอาจจะอยู่ข้างๆแต่เราหาตรงนี้แหละประโยคประโยคนี้แหละโอเคเราก็กดเลื่อนไปนี่ตะกี้เราบอกจะบ่ายสองแล้วกดไปเรื่อยจนกว่าจะเจอบ่ายสองอ่าเกินถ้าเกินก็กดฝั่งนี้มาอ่าบ่ายสองสิบสี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์อ่าแล้วกดโหมดไปใหม่อ่าเลยแล้วทำไมอ่าบ่ายสองบ่ายสองตรงเลยง่ายดีอ่าบ่ายสองหนึ่งนาทีอ่าไปอีกโหมดสองไปเรื่อยอังกฤษอ่าภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นภาษาอันนี้วันที่ยี่สิบสองนะที่เราบอกก็กดปุ่มนี้เหมือนเดิมล่างบนเกินถ้าเกินก็กดย้อนกลับมานะกดโหมดไปเดือนสองเรื่อยๆอ่าปึ๊บปีสองพันยี่สิบสองนี่แค่นี้เสร็จแล้ว กดจบ โอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ทำได้หรือทำไม่ได้ก็คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ให้ให้เราด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวใครมีปัญหาสงสัยอะไรก็มาคอมเมนต์บอกเดี๋ยวเราจะไปตอบทุกคอมเมนต์เลย โอเคค่ะ คลิปนี้ประมาณนี้ช่องน้องแพมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า